มานุก้านะคะ Wannisa มานุก้า honey ฟาร์ม ป่ามานุค่าทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ระวังผึ้งไว้ตรงนี้ ประมาณหกเจ็ดที่นะคะ ที่ฟาร์มเนี้ย วนรอบๆป่ามานุค่าทั้งหมดนะคะ I'm sure เดี๋ยวจะโชว์ดอกดอกมานุค่านะคะ ให้ดูแบบที่มองเห็นแบบขาวๆนะคะ จะเป็นดอกมานุค่าทั้งหมดเลย ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่า โชว์ใกล้ๆ ทั้งภูเขาเลยนะคะ ที่เห็นขาวๆนะคะ เป็นพื้นที่ของฟาร์มเราหมดนะคะ แองเกอร์ฟาร์ม โชคดีมากๆ So lucky lucky lucky. ดอกมานุคาบานตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรานะคะ ประมาณสามเดือนเต็มๆ เรามาเอามานุคาที่นี่ ที่มองเห็นขาวๆนี่นะคะ ดอกมานุคาแต่อยู่สูงหน่อย ต้นมานุค่าไม่ใหญ่นะ คือแต่เขาแต่เขาจะสูง เขาลำต้นจะเล็ก ทั้งเทือกเขาเลยอะฝั่งโน้นอะแล้วก็ฝั่งโน้น วันนี้ไม่ได้ทำงานกัน มาถ่ายวิดีโอสามสี่ห้าชั้นแล้วค่ะ ห้าชั้น ส่วนมากจะสี่ห้าชั้น รอให้เจ็ดชั้นเพิ่งทำงาน
Those are good hives.
Yeah, seven high be nice. Awesome, eh?
There's half a dozen in a swarm.
It's alright, then coming. Everything come along. โอเคนะคะ
They're all flying up to the Manuka.
Yeah.
They're all flying up to the Manuka.
Awesome.
Right, let's go, Connor.
Okay, thank you.
Bye, bee.
Bye, bee. See you.